โอเคครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบียร์อินสูงกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเปิดตัวรถใหม่นะครับผมนี่ครับผม เจ้าหลงฟูโซ่นั่นเองนะครับผมมาลากหางรูเบตมาด้วยนะ นี่เป็นไงหัวลายไทยเลยนะครับนะ หัวลายสวยๆเลยครับไอ้หลงนะครับนะ อ่าตัวนี้เป็นไง สวยหรูสบู่ดังนวลไปเลยครับผมมานะฮะ นี่เงาเงานะมีหมวกมีหมวกด้วยครับมีหมวกมีไฟที่หมวกด้วยนะครับ แล้วก็บนหลังคามีกระเช้าด้วยนะครับผมมา อันนี้จะถอดหางได้นะ เออคันนี้นี่ไฟเลี้ยวสีฟ้าด้วยครับผมที่กันชนนะ นี่ครับผมยกหัวครับเครื่องยังกิ๊บกิ๊บเลยนะเครื่องใหม่กิ๊บกิ๊บเลยนะครับผมอ่าเครื่องไม่มีไม่มีดำแน่นอนครับผมนะฮะนี่ท่อดูท่อสองฝั่งเลยนะท่อ อ่าเป็นไง เอาเท้าช้างลงนะ เอาเท้าช้างลงได้นะครับผมนี่เป็นไง ก็จะประมาณนี้เลยนะสำหรับรถของผมนี่มันสวยจริงๆนะเบิดตัวเออ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมมาเอารถแมคโครไปแล้ว แมคโครยี่ห้อฮิตาชินะเออลืมบอกไป เดี๋ยวเราจะถอดหางนะ รถก่อน เอาแมคโครขึ้นมา เดี๋ยวจะถอดหางนะครับนะ ต้องถอยไปโน่นก่อน ไม่ได้สตาร์ทรถ สตาร์ทด้วย มีฝาครอบล้อด้วยนะเออไม่ธรรมดา นี่ถอดหางนะครับ ไอ้หลงหัวลากนะครับนะอันนี้หัวลากแท้เดิมๆเลยนะนี่เป็นไงล่ะ สวยงามแน่นอนนะครับผมมาจะประมาณนี้เลยครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมบ๊ายบาย